สวัสดีค่ะทุกคน พี่อิ๋งนะคะ พี่พามาทำข้อสอบ TOEIC อีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างของข้อสอบ part ที่ 5 ที่ออกบ่อยมากๆเลย ก็คือเรื่อง word family นั่นเองนะคะคำใน choice เนี่ยน้องๆจะเจอคำเหมือนๆกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่นมีคำว่า clear นะคะ แล้วก็มีคำลงท้ายต่างกันนะคะ แบบนี้พี่จะเรียกว่าเรื่อง word family นะคะ วิธีก็คือเราจะดูคำที่อยู่ข้างหน้าช่องว่างและหลังช่องว่างค่ะ ข้างหน้าเนี่ยเราเจอคำว่า the contract นะคะ แปลว่าสัญญาค่ะ ส่วนข้างหลัง state นะคะ แปลว่าพูดถึงกล่าวถึงว่า อันนี้จะเป็น verb เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ verb แบบนี้นะคะ ข้างหน้า verb ต้องตอบ adverb เสมอค่ะ ซึ่ง adverb มักจะลงท้ายด้วยคำว่า ly ง่ายๆเลย ข้อนี้ตอบ clearly นะคะ เขาบอกว่าสัญญาเนี่ยพูดอย่างชัดเจนว่า tenant นะคะ ก็คือเหมือนกับผู้เช่าเนี่ยนะคะ จะต้องต่ออายุนะคะ agreement เนาะก็คือเหมือนกับว่าต่ออายุข้อตกลงนะคะในการเช่า property ในการเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะก่อนวันที่1 March นะคะมีนานั่นเอง โอเค ข้อนี้เนี่ยก็ดูแค่ข้างหน้าข้างหลังช่องว่างได้เลยนะ แล้วดูซิว่ามันเป็นคำชนิดไหนนะคะ เราควรจะเติมอะไรไว้ตรงกลางแค่นี้เลยค่ะ ก็จำเป็นหลักของ grammar นะคะ เรื่องนี้ออกบ่อยนะ เจอ verb คิดถึง adverb นะคะ เพิ่มคะแนนได้แน่นอนค่ะสำเร็จสำเร็จค่ะ